สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ Alpaca hill ที่สวนผึ้งนะคะ
นี่ ขับรถมาสองชั่วโมงกว่าๆจากที่บ้านก็ถึง Alpaca hill สวนผึ้งราชบุรีนี่เด็กๆมาเตรียมรอเข้าไปแล้ว วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยๆทุกคนเตรียมตัวสนุกกันเต็มที่ โอเค
เอาไปดูกันข้างในนะคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะโอเคไปเข้าไปข้างในกันค่ะไปเลย
นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาซื้อบัตรแล้วนะคะ บัตรของเราเท่าไหร่ป้า
เริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ของเราวันนี้เป็นสามร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าเราจะไปป้อนอาหารแมวเปอร์เซียด้วยแล้วก็เก็บไข่นี่กิจกรรมแรกวันนี้มุ่งหน้ามาเลย ให้อาหารแมว
ในบัตรของสามร้อยเก้าสิบบาทจะได้ให้อาหารแมวด้วย
นี่มีมาแล้วคนละซองนี่ครับ
กรุณาสวมหน้ากากอันนี้อันนี้ค่ะ
อืม
ให้น้องเล็ก
นี่หลับ
กาฟิลอ่ะเหมือนกาฟิล
ส่วนใหญ่จะแยกย้ายกันนอนนะอย่างนี้
หนูไม่ชอบออกกล้อง
เบาๆหน่อยค่ะแต่ค่ะ
น้องยังไงอืมอ่าแล้วตัวนี้มาละ
ส่วนใหญ่กินอยู่สองตัว
เอาไหมคะ
ไหนฝั่งนี้เป็นไง
ฝั่งนี้ให้อยู่สองตัว
อืมข้างหลังขอข้างหลังขอ
อืมอืมเอามือสะกิดเอามือสะกิดไว้เลยไม่ต้องเอาไปฉันกิน
กินเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
เอาไหม
นี่น้องไปกินอาหารต่อเนี่ยนัดน้องไปกินอาหารต่อแล้ว
อ๋อถ่ายรูปด้วยได้ อ่าปา
กิจกรรมต่อไป
กลัว
ลองจับได้ครับ
แล้วลินจะถ่ายไหม
ลองจับดูก่อนนะ
น้องจิกไหมคะ
หนูลูบบริเวณด้านหลังนะคะอย่าจับด้านหน้านะเดี๋ยวอาจจะโดนจิกลูบลูบได้เลยลูบได้เลยหนูไม่ต้องกลัวลูก
รูปเบาๆอืม
จับได้เลย
นกฮูกนะ
มา ดาไปถ่ายได้เปล่า
มันไปนี่
มันไปเองด้วยหมามา
มันสูงมันตกใจเสียงเราแล้ว
อ่ะ
ป้า
จับไปสั้นๆก็ได้ครับจับไป
อ่ะจับไม้
งองอแขนเข้าหาแล้วคุณลูกค้าเล่นกันน้อง
โอเค
หนูคนโม่แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่หลังจากผ่าน Snowy Owl เข้ามา
นี่ค่ะ มีนกยูงนกกระจอกเทศกวางอัลปาก้านก
กระตั้ว
กระตั้ว
ตอนนี้เราไปแพะกันกัน
เราจะไปดูแพะก่อน
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูแพะกันก่อน
แล้วก็มีหนูแฮมสเตอร์หนูแกสบี้แล้วก็หนูฮิปโปค่ะ
ไกด์ครับ
อะไรหนูฮิปโป
น่ามันชื่อหนูฮิปโป
อ๋อหนูฮิปโป
และโซนนี้มีแพะแล้วก็มีหนูแกสปี้ข้างในกรงครับ
โอเคครับ
จับได้
จับได้นะ
ผมนะ ผมนะ
เอ๊ะหนูกลัวหนูกลัวแพะ เอาสองตาตา อ่ะ เอาไหม
เป็นไงคะ สนุกไหม มี guinea pig กับ peacock อยู่ด้วยกัน
อ้าวพีคอกเข้าไปอยู่ได้ไง
<laughs> guinea pig กำลัง
ระวังมดแดงนะนี่
กินอาหารอยู่ เนี่ยที่ดาเคยเห็นในรูปลูก guinea pig
อุ้ย
วิ่งกันปุ๊บปั๊บ
วิ่งไวมากเลยค่ะ
ดาเห็นไหม
โอ้
ไปละ
<laughs> ส่วนข้างในก็แตกตื่นวิ่งกัน
<laughs> ตัวที่กินกล้วยอยู่เหรอ
นี่อยู่ใน อยู่ใน กินกล้วย
อ่ะไปไหนอะ ดานี่มาโมเสสอยู่นี่ลูกนี่ในนี้อยู่ข้างบนนี่
อุ้ย ร้องเสียงเหมือนหนูเลยป้า
แอบ อุ้ม
มา
อุ้ม
อุ้ม
ค่ะลูก
อืมอืม
เห็นไหม เขาอาย เขาอายเขาหลบเขาไปแล้วเห็นไหม อยู่ในบ้านออกมาแล้ว
ทำไมอาย
เขินนี่
อ่ะ ป้างั้นหลบก่อน
เขินนี่เห็นไหม น้องเขิน
เหมือนหมดแรงอ่ะเหมือนแบบ
ก็พิซซ่าไปปิด
อ้ายหนูกลัวปากกาหนูกลัวปากกา
อุ้ย ตกใจแล้วแตกตื่นหน้าตาแตกตื่น
อันปาก้ามีตัวเดียว
ใหญ่
ลาดานี่อันปาก้านี่ไง
อุ้ยตกใจ
อุ้ยตกใจเหรอ
อ้าวทำไมไม่มีค่ะทำไมไม่น้อง
ดาฟลามิงโก้
เดินมาหากล้องเลย <laughs> หาอาหารนี่ ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกิน
ดูสิปะคะ
นู่นหาอาหาร อืม เป็นไงคะฟลามิงโก้ เข้าห้องไหนได้ไป เม่นแคะ
นิ่งแท้
กระต่าย
อยากไปดูเต่ายักษ์นี่ได้เหรอ
<laughs> เธอเธอน่ารักเหรอ หรือแรบบิท
เขามีอาหารให้ใส่ ใส่ช้อน เต่ารีบวิ่งมาเลยอ่ะ
อุ้ยโดนรถ อุ้ย นี่เต่าเต่าจีนคะ กิ้งก่าป๋าไปดูกิ้งก่าเปล่า
เม่นแคะกิ้งก่า
โอ้โห
โอ้
ดากลัวแน่
ไอ้หนูกลัวเลย
นี่ ปล่อยมือถอยแล้ว หนูจ้วเหรอคะ
หนูกลัวเนี่ยไม่ไหวแล้ว
อันนี้คือ
นี่เลย
กิ้งก่า
ใช่
เนี่ยหมู
ไหน คำว่าแคะนะมะ
หมูนอน
หมูป่า โอ้
ซื้ออาหารเลี้ยงน้องได้
หมู
หมู เราได้ไหม
ขึ้นไปข้างบนเลยดาดูข้างบน
อุ้ยลูกหมู ลูกหมู
ระวังตกลงไปน่ะ
อูดอูดอูด
ดาดาระวังตก
เว้ยดูสิทำอะไร
โอ้ยโดนกัด
โอ้ย ทำไมอ่ะ จะขอนมกินเหรอ
จะนอนปะ
แม่จะนอน ลูกก็จะนอน หืม
มาขอกิน
มาขอกิน นี่ตอนนี้คือสถานี คาปิบาร่า คาปิบาร่า
มี ฉันฟอนด้วย
คาปิบาร่า
หนู ตัวใหญ่มากน่ะบ้ ตรงนี้เป็นอ่างให้มันให้พวกมัน
มันก็อยู่กันนิ่งนะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นอ่างให้พวกมันแช่ ถ้ามันจะแช่อ่าง
ต่อไปวาลาบี้
วาลาบี้แปลว่าตัวอะไรอะป๊า
วาลาบี้เขาได้ครับ เขาได้ ไปวาลาบี้
มันคือตัวอะไร
จิงโจ้แคะ วาลาบี้คือจิงโจ้แคะเก็บให้เขาด้วย
จิงโจ้
นี่ไง เอ๋
สวัสดีค่ะจิงโจ้แคะ
น่ารักอ่ะ
อุ้ย
แนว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 ไปเลย
สวัสดีค่ะทำยังไง อุ้ยแต่เล็บมันยาวนะป๊า ระวังละดา
มันมีถุงไว้ ลาลีลาดาปล่อยน้องเลย
โอ้
ขอกินอาหารเหรอ
อืมขอกินอาหารเหรอ
ตรงหัว โดยเฉพาะตรงหัวมันนู่นนู่นนู่นตัวนั้นนอนอยู่
แล้วมันมีกระเป๋าหน้าท้องเหมือน
นี่อยู่นี่
มีมีมีเหมือนกัน
อุ้ย จอยอยู่นี่เลยเหยินหน่อย
มา
อืม
เหมือนไหมเลยบ้า
โอ้ยกระโดดตลก
นู่นก็เดินแบบนู้นต่อ
นั่นนั่นนั่นมันเดินตาม บ้าทำแบบนี้
อย่าโอ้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 
ตัวนี้ดาไม่กลัว
โดดตามมาเหรอ โอ้ จะล้มหรือเปล่าดีกว่า
จะพาฉันไปไหนจะบอก เจ้าน้อย
เจ้าน้อย เดี๋ยวดูหน้าชัด
กลัว
ตอนนี้มาแบมบี้
แบมบี้ ได้
ครับ ทักกล้อง แบมบี้ กวางแบมบี้
เอ้ย ขนมันแข็ง ใช่ไหม ก็เข้ามาอยู่กันที่ฟาร์มไก่ กำลังจะพาเด็กๆไปเก็บไข่ไก่กันนะคะ เอาเอาไข่กลับได้เลยเหรอคะ
นู่นไข่ อันแรกก็เจอแล้วนู่น
ไหนไหนไหนเดี๋ยวมามาเก็บเอง
เดินตรงเข้าไป เนี่ย นี่ไง
ว้าว แล้วลิงเก็บได้เลย นี่ เราก็หย่อนลงไปใน ฉลอมอย่างนี้นะคะหนึ่
อืม
ง อุ้ยสองเต็มที่ก็ได้สามฟอง
<laughs>
นี่
แล้วรีนมามาเสร็จแล้วนะ
นี่ไงอ้าวดาเก็บให้แล้วนัดนัด
โอ้โอ้โอ้ต้องไปล้างมือค่ะลูก
มีอันนี้ด้วยไก่เอาไข่ขาวได้ไหมอ่ะ
เนี่ยสามใบ ได้
เรียนค่อยๆหย่อนลงไป
ใส่ไม่ได้อ่ะ
เราจับแล้วได้เอง
นี่
ใส่ลงไปอ่าใส่ตรงกลางนั่นแหละเออ
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาแล้วแล้วดาเก็บมาฟองหนึ่ง แล้วดาเก็บมาฟองหนึ่งค่ะ อ่ะอ่ะเก็บให้เจ๊
อืมใส่ให้เจ๊อ่ะ
อ่ะอ่ะมาอ่ะเต็มแล้วพอ โอเคเราได้ไข่ไก่กลับบ้านละ
โอเคค่ะ
ค่ะ
นี่ ของพี่สามฟองมีแต่ขาวๆทั้งนั้นเลย
ไข่อนามัย
นู่นไก่เหยียบโคน
แต่เล่นโคน นัดเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปทอดไข่กิน
<laughs> กิจกรรมต่อไปนี่ให้อาหารแกะ มากันใหญ่ โอ้
มานะคะให้ด้วย
ดาวไหมคะ อ้าอย่าอย่าเลียนะ
บ้า
ดาลูกดาดา
ฝั่งนี้กำลังวิ่งหนี
เอาอีกไหมคะ
วิ่งตามแกะ
นี่พี่
มาแล้วอาบดามาอาบ ดาอยู่ข้างเลยดา เอ๊ะ <laughs> อับฮอบ
เงียบเงียบเลย
เดี๋ยวมาถ่ายด้วย
ตายเลย นี่เลยอ่ะ
มาเอามาให้หนูหนึ่งจานมา
ตอนนี้เราก็จบทริปนี้แล้วนะคะ อัลปาก้าฮิล สนุกมากค่ะ
<laughs> ดาระวังแกะชน นั่นคนนั้นวิ่ง
น่า
แกะ
สนุกไหมเด็ก
สนุกมากเลยค่ะ
ๆ ก็วันนี้ได้เจอสัตว์หลายชนิดมากเลยที่เด็กๆไม่เคยได้เจอ
แกะเยอะแยะเลย
โอ้ แกะนอนกิน
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ดาบ๊ายบายหน่อยค่ะ